ก่อนเริ่มทำงาน นายจ้างต้องจัดอบรมอย่างครอบคลุม เกี่ยวกับกฎระเบียบต่างๆด้านความปลอดภัยแก่ลูกจ้างแต่ละคนให้มากที่สุด และภาษาที่ใช้ในการอบรมต้องเป็นภาษาแม่ของลูกจ้าง นอกจากนี้นายจ้างต้องให้คำแนะนำในการทำงานเป็นภาษาที่ลูกจ้างเข้าใจเป็นประจำทุกปี นายจ้างต้องตรวจสอบให้แน่ใจว่าลูกจ้างเข้าใจคำสั่ง และงานแต่ละประเภทที่ต้องทำอย่างละเอียดถี่ถ้วน รวมถึงทราบว่างานดังกล่าวอาจก่อให้เกิดอันตรายใดบ้าง นายจ้างต้องดูให้แน่ใจว่าลูกจ้างเข้าใจวิธีการทำงานตามหน้าที่อย่างปลอดภัยก่อนลงมือทำงานจริง และต้องจัดหาอุปกรณ์ป้องกันที่เหมาะสมและถูกต้องให้กับลูกจ้าง หากมีความจำเป็นต้องเปลี่ยนวิธีการทำงาน หรือต้องใช้เครื่องมือใหม่ที่ไม่เคยใช้เพื่อทำงานลักษณะเดิม ต้องมีการฝึกอบรมลูกจ้างก่อนเริ่มทำงานดังกล่าว นายจ้างมีหน้าที่จัดหาอุปกรณ์ป้องกันที่ถูกต้องและเหมาะสมให้แก่ลูกจ้าง โดยอุปกรณ์ป้องกันต้องเหมาะสมกับงานที่ได้รับมอบหมายให้ทำ ในกรณีที่อุปกรณ์ที่นายจ้างมอบให้มีข้อบกพร่องหรือชำรุดเสียหาย ตัวอย่างเช่น บันไดหัก รองเท้าบูทขาด หมวกนิรภัยมีรอยแตก หรือถุงมือขาด ลูกจ้างต้องแจ้งให้นายจ้างทราบเพื่อให้จัดหาอุปกรณ์ใหม่ ลูกจ้างต้องใช้ความระมัดระวังอย่างรอบคอบเป็นอย่างสูง โดยต้องขอเวลาพักผ่อนและพักเบรกระหว่างทำงาน เข้าไปอยู่ในบริเวณที่มีร่มเงาให้มากที่สุด และหมั่นดื่มน้ำมากๆขณะที่ทำงานกลางแดด ผู้ที่สามารถขับรถแทรกเตอร์หรือรถ เอ ที วี ยานยนต์ที่สามารถไปได้ทุกที่รวมถึงทางวิบาก จะต้องมีใบอนุญาตขับขี่ของอิสราเอลเท่านั้น และต้องตรวจสอบว่ายานพาหนะอยู่ในสภาพดี และได้รับการบำรุงรักษาอย่างเหมาะสม ลูกจ้างสามารถปฏิเสธ ไม่ทำงานที่ตนเองไม่ได้รับการฝึกฝนอย่างเหมาะสม จนเข้าใจอย่างชัดเจนได้ ลูกจ้างมีสิทธิปฏิเสธไม่ทำงานในสภาพอากาศที่เลวร้าย ซึ่งอาจทำให้เผชิญหน้ากับความเสี่ยง ห้ามทำงานบนที่สูงขณะเกิดพายุ ควรหลีกควรหลีกเลี่ยงการทำงานกลางแจ้งในเวลาที่มีอากาศร้อนจัด ระหว่างเกิดเหตุการณ์สู้รบหรือสถานการณ์ที่ไม่มั่นคงปลอดภัย นายจ้างต้องแจ้งให้ให้แรงงานทราบถึงสิ่งที่เกิดขึ้น และจัดหาสถานที่หลบภัยใกล้ที่พักและที่ทำงานให้กับแรงงาน นอกจากนี้นายจ้างยังต้องตรวจดูให้แน่ใจว่าแตรใช้งานได้ตามปกติ และสามารถได้ยินเสียงสัญญาณเตือน โดยต้องมั่นใจว่าแรงงานรู้คำแนะนำในการปฏิบัติตัว และวิธีการป้องกันด้วยวิธีการที่เหมาะสมกับสถานที่ทำงาน